จ๊ะ เด็กพยายามจะเข้ารู จะเข้าได้ไหม อ้าว พยายามเข้า พยายามเข้า หนึ่ง สอง วะ <laughs> เข้าได้แล้วเคิ่งโต เหรอ เข้าได้เคิ่งโต เข้ามา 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 เข้ามาเร็ว มา นั่น โอ้ เก่ง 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 กระดึบ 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 กระดึบ